สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมีข่าวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับกีฬาวอลเลย์บอลเช่นเคยนะครับ ล่าสุดมีข่าวว่าทันทุยผู้เล่นจากเวียดนามที่จะเข้าร่วมทัพ PFU จะไม่ไปญี่ปุ่นเพื่อแข่งขันวอลเลย์บอลลีกแล้ว ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ มีข้อมูลการโอนย้ายวอลเลย์บอลระหว่างประเทศ โดยเฉพาะวอลเลย์บอลญี่ปุ่น ซึ่งได้รับความสนใจจากแฟนๆเป็นอย่างมาก รวมถึงผู้เล่นอย่างกัปตันทีมชาติเวียดนาม ทันที่ทันทุย ก็จะเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์นี้ด้วย จากที่มีข่าวว่านาเบยะอดีตเพื่อนร่วมทีมของทันทุยที่อยู่เดนโซที่ผ่านมานะครับ ก็จะลงเล่นให้กับ PFU Blue Cat ใน ฤดูกาลนี้เช่นกันทำให้แฟนๆต่างก็รอคอยให้นักตบทั้งสองคนนี้กลับมารวมตัวกันใหม่ในทีมใหม่นี้นะครับ แต่ดูเหมือนว่าเจ้าตัวหมายเลขหนึ่งของเวียดนามรายนี้นะครับ จะไม่ไปเล่นลีกญี่ปุ่น เหตุผลดังกล่าวเป็นเพราะสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด -19 รวมถึงความสำเร็จของสโมสร VTV ลองอันนะครับ หลังจากความล้มเหลวในการแข่งขันระดับชาติมาแล้วหลายปี เหมือนว่าเจ้าตัวก็คงจะอยู่และก็แข่งขันในประเทศต่อไป อย่างไรก็ตามนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ยังเป็นเพียงข่าวลือฝ่ายของทันทุยนะครับ แล้วก็สโมสรต้นสังกัดอย่าง VTV ลองอันนะครับ ยังไม่ได้ออกแถลงการอย่างเป็นทางการ ซึ่งตามข้อมูลในขณะนั้นนะครับ ทันทุยก็ได้ทำสัญญากับ PFU แล้วก็จะมีการเดินทางก่อนเดือนสิงหาคมเพื่อที่จะไปฝึกซ้อมกับสโมสร เงื่อนไขของสัญญาก็คือหากว่า PFU นะครับไปถึง 4 อันดับแรก เธอก็จะอยู่ต่อจนถึงเดือนเมษายนปี 2022 เลยนะครับ ในกรณีที่สโมสรตกรอบจากการแข่งขันชิงแชมป์เธอจะกลับบ้านทันที แต่ถึงตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทันทุยจะไปญี่ปุ่นหรือไม่ก็ยังไม่มีข้อมูลเปิดเผยนะครับ จากตรงนี้หากว่าผู้เล่นเวียดนามคนนี้ปฏิเสธด้วยเหตุผลดังกล่าว ก็อาจจะพอมีโอกาสให้สาวไทยอีกครั้ง หากว่าทางสโมสรยังต้องการผู้เล่นจากอาเซียนเพื่อเสริมทัพอีกที อาจจะต้องรอลุ้นกันนะครับ ถึงแม้ว่าผู้เล่นไทยที่จะไปเล่นให้กับลีกญี่ปุ่น ก็ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลและก็ทราบกำหนดการการเดินทาง ก็ยังต้องเป็นไปได้ว่าผู้เล่นเวียดนามคนนี้นะครับ ก็ยังคง อยู่กับสโมสร PFU อยู่นะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ